พอดีแบบกระโปรงเนี่ย ตัวเนี้ยนะคะเขาเป็นทวิตรอบตัวปล่อยจีบชนจีบชนแล้วก็ปล่อยหมดเลยจะไม่ได้สอนทำอันนี้นะเพราะอันนี้มันไม่ยากอะไรแต่จะว่า จะสอนทำซับในกระโปรงตัวนี้ พอกระโปรงตัวนอกเนี่ยมันเป็นจีบปล่อย ข้างล่างมันจะบานใช่ไหมทีนี้กระโปรงตัวในอ่ะตัวซับในเนี่ยเราก็จะทำเป็นทรงเอแล้วก็บานค่ะ ก็โดยการที่ อันนี้ pattern เนี่ยนะ ตั้งสะโพกก่อน สะโพกบวก1แป๊บนึงนะ อันนี้ เอวมาถึงสะโพกเนี่ย8 นิ้ว แล้วก็ตรงนี้คือสะโพก สะโพกบวก1 นิ้ว พอสะโพกบวก1 นิ้วเราก็ลากเส้นตรงไป ทีนี้ หาเอว เอวตัวเนี้ย31 ครึ่ง 31 ครึ่งคือจุดนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีส่วนต่างตรงนี้เกิดขึ้นระหว่างสะโพกกับเอวนะ เราต้องการบาน จากเส้นสะโพกเนี่ยที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยนะเข้ามา1 นิ้ว เข้ามา1 นิ้ว ก็จะเหลือจุดนี้ คือส่วนต่างใช่ไหมคะ เหลือส่วนต่างอีก1 นิ้ว1 นิ้วเนี่ยเราแบ่งครึ่งเรายกออกมาครึ่งนิ้ว ยกมาครึ่งนิ้ว เพื่อที่จะมาทำบาน โดยการที่จากสะโพกเนี่ย แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งตรงนี้กับตรงนี้ นะพอแบ่งครึ่งแล้วเราลากตรงไปเลยค่ะ ลากตรง จากจุดนี้ ลากลงมาตรงนี้6 นิ้วนะ ตรงนี้6 นิ้ว จากข้างบนเนี้ยนะคะลงมาถึงเนี้ย6 นิ้ว พอ6 นิ้วแล้ว จากเมื่อกี้ที่ตรงนี้เราเอาหักออกมาครึ่งนิ้วแล้วเรายกมานี่ ลากกันเพื่อเป็นเกล็ด เป็นเกล็ดเพื่อที่เราจะตีบาน แล้วก็พับเกล็ด พับเกล็ดตรงนี้ปิดออก ปิดข้างล่างก็จะบานออก โดยที่ช่วงเนี้ย จะบานจากสะโพกล่างลงไป ตรงนี้ก็จะได้ไม่ตึง แล้วก็ส่วนนี้ เราก็แปะกระดาษ ตัดกระดาษอย่างเงี้ย เราก็จะได้ความบาน เราก็จะได้ความบานออกไป อันนี้คือเส้นสะโพกใช่ไหม เราต้องการบานอีกเราก็ตีออกไปอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะขยับกล้องทีนี้เอวตรงนี้ยังเหลืออยู่เพราะเมื่อกี้เรายกตรงนี้หักออกมาแค่ครึ่งนิ้ว ยังเหลืออีกครึ่งนิ้ว ยังเหลืออีกครึ่งนิ้วอีกครึ่งนิ้ว เราแบ่งครึ่งตรงนี้ จากจุดข้างเนี่ยถึงจุดกลางเนี่ยแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ตรงนี้เราตั้งเก็บ จุดนี้นะเราก็ออกมา เราต้องการครึ่งนิ้วก็ออกไปอย่างละกระเบียดข้างนี้ฝั่งนี้กระเบียดฝั่งนี้กระเบียดก็จะเป็นครึ่งนิ้วถ้าเป็น1นิ้วก็ออกไปข้างละครึ่งนิ้ว ลดลงมา3นิ้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ด กระโปรงทรง A ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะได้เกล็ด เดี๋ยวแปะก่อน พยายามพูดให้เสียงดัง คือเสียบหูแล้วทำงานไม่ถนัด เสียบหูแล้วสายมันเกะกะค่ะทำงานไม่ได้ แล้วก็ มือถือเราต้องเสียบไว้กับขาตั้งไงมันก็จะดึงกัน ทีนี้เรามาแต่งเอว ตรงนี้คือเกล็ดที่เราจะต้องเย็บ เกล็ดตรงนี้นะเราจะต้องเย็บ ก่อนจะเย็บ เราก็ต้องมาแต่งเอวอีกทีนึงแผ่นชิ้นนี้จะใช้ทั้งชิ้นหน้าทั้งชิ้นหลังใช้คู่กันไปเลย อันนี้คือเอวหน้าเอวหน้าเนี่ยลดลงมา ไม่ต้องถึง1เซน พอเอวหลังเนี่ยลดลงมา เซนครึ่ง เนี่ยอันนี้คือเอวหลัง อันนี้คือเอวหน้า เวลาเราตัดกระดาษเนี่ยจับจีบพับกัน ก็จะได้อย่างนี้เวลากลิ้งที่ผ้า เวลากลิ้งที่ผ้า เวลาตัดชิ้นหน้าเราก็กลิ้งเอวบน ตัดชิ้นหลังเราก็กลิ้งเอวล่าง ตรงนี้ พอดีแบบกระโปรงเนี่ย ตัวเนี้ยนะคะเขาเป็นทวิตรอบตัวปล่อยจีบชนจีบชนแล้วก็ปล่อยหมดเลยจะไม่ได้สอนทำอันนี้นะเพราะอันนี้มันไม่ยากอะไรแต่จะว่า จะสอนทำซับในกระโปรงตัวนี้ พอกระโปรงตัวนอกเนี่ยมันเป็นจีบปล่อย ข้างล่างมันจะบานใช่ไหมทีนี้กระโปรงตัวในอ่ะตัวซับในเนี่ยเราก็จะทำเป็นทรงเอแล้วก็บานค่ะ ก็โดยการที่ อันนี้ pattern เนี่ยนะ ตั้งสะโพกก่อน สะโพกบวก1แป๊บนึงนะ อันนี้ เอวมาถึงสะโพกเนี่ย8 นิ้ว แล้วก็ตรงนี้คือสะโพก สะโพกบวก1 นิ้ว พอสะโพกบวก1 นิ้วเราก็ลากเส้นตรงไป ทีนี้ หาเอว เอวตัวเนี้ย31 ครึ่ง31 ครึ่งคือจุดนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีส่วนต่างตรงนี้เกิดขึ้นระหว่างสะโพกกับเอวนะ เราต้องการบาน จากเส้นสะโพกเนี่ยที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยนะเข้ามา1 นิ้ว เข้ามา1 นิ้ว ก็จะเหลือจุดนี้ คือส่วนต่างใช่ไหมคะ เหลือส่วนต่างอีก1 นิ้ว1 นิ้วเนี่ยเราแบ่งครึ่งเรายกออกมาครึ่งนิ้ว ยกมาครึ่งนิ้ว เพื่อที่จะมาทำบาน โดยการที่จากสะโพกเนี่ย แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งตรงนี้กับตรงนี้ นะพอแบ่งครึ่งแล้วเราลากตรงไปเลยค่ะ ลากตรง จากจุดนี้ ลากลงมาตรงนี้6 นิ้วนะ ตรงนี้6 นิ้ว จากข้างบนเนี้ยนะคะลงมาถึงเนี้ย6 นิ้ว พอ6 นิ้วแล้ว จากเมื่อกี้ที่ตรงนี้เราเอาหักออกมาครึ่งนิ้วแล้วเรายกมานี่ ลากกันเพื่อเป็นเกล็ด เพื่อที่เราจะตีบาน แล้วก็พับเกล็ด ตรงนี้ปิดออก ปิดข้างล่างก็จะบานออก โดยที่ช่วงเนี้ย จะบานจากสะโพกล่างลงไป ตรงนี้ก็จะได้ไม่ตึง แล้วก็ส่วนนี้เราก็แปะกระดาษ ตัดขอบอย่างเงี้ย เราก็จะได้ความบาน เราก็จะได้ความบานออกไป อันนี้คือเส้นสะโพกใช่ไหม เราต้องการบานอีกเราก็ตีออกไปอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะขยับกล้องทีนี้เอวตรงนี้ยังเหลืออยู่เพราะเมื่อกี้เรายกตรงนี้หักออกมาแค่ครึ่งนิ้ว ยังเหลืออีกครึ่งนิ้ว ยังเหลืออีกครึ่งนิ้วอีกครึ่งนิ้ว เราแบ่งครึ่งตรงนี้ จากจุดข้างเนี่ยถึงจุดกลางเนี่ยแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ตรงนี้เราตั้งเก็บ จุดนี้นะเราก็ออกมา เราต้องการครึ่งนิ้วก็ออกไปอย่างละกระเบียดข้างนี้ฝั่งนี้กระเบียดฝั่งนี้กระเบียดก็จะเป็นครึ่งนิ้วถ้าเป็น1นิ้วก็ออกไปข้างละครึ่งนิ้ว ลดลงมา3นิ้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ด กระโปรงทรง A ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะได้เกล็ด เดี๋ยวแปะก่อน พยายามพูดให้เสียงดัง คือเสียบหูแล้วทำงานไม่ถนัด เสียบหูแล้วสายมันเกะกะค่ะทำงานไม่ได้ แล้วก็ มือถือเราต้องเสียบไว้กับขาตั้งไงมันก็จะดึงกัน ทีนี้เรามาแต่งเอว ตรงนี้คือเกล็ดที่เราจะต้องเย็บ เกล็ดตรงนี้นะเราจะต้องเย็บ ก่อนจะเย็บ เราก็ต้องมาแต่งเอวอีกทีนึงแผ่นชิ้นนี้จะใช้ทั้งชิ้นหน้าทั้งชิ้นหลังใช้คู่กันไปเลย อันนี้คือเอวหน้าเอวหน้าเนี่ยลดลงมา ไม่ต้องถึง1เซน พอเอวหลังเนี่ยลดลงมา เซนครึ่ง เนี่ยอันนี้คือเอวหลัง อันนี้คือเอวหน้า เวลาเราตัดกระดาษเนี่ยจับจีบพับกัน ก็จะได้อย่างนี้เวลากลิ้งที่ผ้า เวลากลิ้งที่ผ้า เวลาตัดชิ้นหน้าเราก็กลิ้งเอวบน ตัดชิ้นหลังเราก็กลิ้งเอวล่าง ตรงนี้ พอดีแบบกระโปรงเนี่ย ตัวเนี้ยนะคะเขาเป็นทวิตรอบตัวปล่อยจีบชนจีบชนแล้วก็ปล่อยหมดเลยจะไม่ได้สอนทำอันนี้นะเพราะอันนี้มันไม่ยากอะไรแต่จะว่า จะสอนทำซับในกระโปรงตัวนี้ พอกระโปรงตัวนอกเนี่ยมันเป็นจีบปล่อย ข้างล่างมันจะบานใช่ไหมทีนี้กระโปรงตัวในอ่ะตัวซับในเนี่ยเราก็จะทำเป็นทรงเอแล้วก็บานค่ะ ก็โดยการที่ อันนี้ pattern เนี่ยนะ ตั้งสะโพกก่อน สะโพกบวก1แป๊บนึงนะ อันนี้ เอวมาถึงสะโพกเนี่ย8 นิ้ว แล้วก็ตรงนี้คือสะโพก สะโพกบวก1 นิ้ว พอสะโพกบวก1 นิ้วเราก็ลากเส้นตรงไป ทีนี้ หาเอว เอวตัวเนี้ย31 ครึ่ง 31 ครึ่งคือจุดนี้ใช่ไหมคะ มันก็จะมีส่วนต่างตรงนี้เกิดขึ้นระหว่างสะโพกกับเอวนะ เราต้องการบาน จากเส้นสะโพกเนี่ยที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยนะเข้ามา1 นิ้ว เข้ามา1 นิ้ว ก็จะเหลือจุดนี้ คือส่วนต่างใช่ไหมคะ เหลือส่วนต่างอีก1 นิ้ว 1 นิ้วเนี่ยเราแบ่งครึ่งเรายกออกมาครึ่งนิ้ว ยกมาครึ่งนิ้ว เพื่อที่จะมาทำบาน โดยการที่จากสะโพกเนี่ย แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งตรงนี้กับตรงนี้ นะพอแบ่งครึ่งแล้วเราลากตรงไปเลยค่ะ ลากตรง จากจุดนี้ ลากลงมาตรงนี้6 นิ้วนะ ตรงนี้6 นิ้ว จากข้างบนเนี้ยนะคะลงมาถึงเนี้ย6 นิ้ว พอ6 นิ้วแล้ว จากเมื่อกี้ที่ตรงนี้เราเอาหักออกมาครึ่งนิ้วแล้วเรายกมานี่ ลากกันเพื่อเป็นเกล็ด เพื่อที่เราจะตีบาน แล้วก็พับเกล็ด ตรงนี้ปิดออก ปิดข้างล่างก็จะบานออก โดยที่ช่วงเนี้ย จะบานจากสะโพกล่างลงไป ตรงนี้ก็จะได้ไม่ตึง แล้วก็ส่วนนี้ เราก็แปะกระดาษ ตัดขอบอย่างเงี้ย เราก็จะได้ความบาน เราก็จะได้ความบานออกไป อันนี้คือเส้นสะโพกใช่ไหม เราต้องการบานอีกเราก็ตีออกไปอีก เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะขยับกล้องทีนี้เอวตรงนี้ยังเหลืออยู่เพราะเมื่อกี้เรายกตรงนี้หักออกมาแค่ครึ่งนิ้ว ยังเหลืออีกครึ่งนิ้ว ยังเหลืออีกครึ่งนิ้วอีกครึ่งนิ้ว เราแบ่งครึ่งตรงนี้ จากจุดข้างเนี่ยถึงจุดกลางเนี่ยแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ตรงนี้เราตั้งเก็บ จุดนี้นะเราก็ออกมา เราต้องการครึ่งนิ้วก็ออกไปอย่างละกระเบียดข้างนี้ฝั่งนี้กระเบียดฝั่งนี้กระเบียดก็จะเป็นครึ่งนิ้วถ้าเป็น1นิ้วก็ออกไปข้างละครึ่งนิ้ว ลดลงมา3นิ้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเกล็ด กระโปรงทรง A ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะได้เกล็ด เดี๋ยวแปะก่อน พยายามพูดให้เสียงดัง คือเสียบหูแล้วทำงานไม่ถนัด เสียบหูแล้วสายมันเกะกะค่ะทำงานไม่ได้ แล้วก็ มือถือเราต้องเสียบไว้กับขาตั้งไงมันก็จะดึงกัน ทีนี้เรามาแต่งเอว ตรงนี้คือเกล็ดที่เราจะต้องเย็บ เกล็ดตรงนี้นะเราจะต้องเย็บ ก่อนจะเย็บ เราก็ต้องมาแต่งเอวอีกทีนึงแผ่นชิ้นนี้จะใช้ทั้งชิ้นหน้าทั้งชิ้นหลังใช้คู่กันไปเลย อันนี้คือเอวหน้าเอวหน้าเนี่ยลดลงมา ไม่ต้องถึง1เซน พอเอวหลังเนี่ยลดลงมา เซนครึ่ง เนี่ยอันนี้คือเอวหลัง อันนี้คือเอวหน้า เวลาเราตัดกระดาษเนี่ยจับจีบพับกัน ก็จะได้อย่างนี้เวลากลิ้งที่ผ้า เวลากลิ้งที่ผ้า เวลาตัดชิ้นหน้าเราก็กลิ้งเอวบน ตัดชิ้นหลังเราก็กลิ้งเอวล่าง ตรงนี้